แล้วทำไมเราเราไปลึกเข้าไปถึงเปิดร้านอาหารตั้งแต่รุ่นรัชกาลที่สี่เลยล่ะ
พอดีตัวร้านของเราครับก็คือเป็นร้านเป็นบ้านของท่านจางวางพอดี
โอ
ใช่ครับก็เลยเอาอาหารเก่าโบราณมาให้คนสมัยใหม่ได้ทานกันครับบ้านตัวเก่าอายุอายุบ้านประมาณเก้าสิบปีครับ
้
ครับแต่ว่าตอนคือคือเรายังไม่ได้มีสูตรเรายังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านอาหารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แต่บังเอิญตอนเราเห็นร้านแล้วเราเลยเกิดแรงบันดาลใจว่าจะน่าจะทำเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เลยไปตามหาสูตรตำรับตั้งแต่สมัยนั้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเอาสูตรโบราณมาทั้งหมดเลยครับ
ที่เห็นแล้วต้องเตะตาเลยอ่ะคือเป็นข้าวกับกากหมูนี่มันยังไงคะ
ข้าวผัดกากหมูเหรอ
เป็นข้าวผัดมันกากหมูครับข้าวผัดจานนี้คือทางเจ้าของร้านเองครับคิดถึงอดีตเมื่อคุณพ่อคุณแม่เคยทำให้ทานตอนเด็ก
อ๋อ
ใช่ตอนนี้เป็นข้าวผัดที่ลูกค้าเกือบทุกโต๊ะครับเข้าไปถึงจะต้องสั่งและทาน
ในหม้อนั่นคือ
ตรงนี้ล่ะคะ
นี่ครับคือต้มยำปลาทูกะเพราหอมครับ
คล้ายๆโป๊ะแตกเนาะ
ฝ้ายเธอต้องเป็นฝ่ายชิมแล้วล่ะ
คล้ายๆครับคล้ายๆจะเป็นปลาทูเอาปลาทูสดนะครับมาทำเป็นต้มยำเพิ่มตัวกะเพราเข้าไปเพิ่มความหอมให้ครับ
ครับ
เออ
มันอื้อหือ รสมันเข้มมากพี่ แล้วมาเกี่ยวข้าวแล้วแบบน้ำลายพุ่งตลอดเลยอะ
ตัวนี้ใช้มะนาวสดครับพอดีทางร้านมีสวนมะนาวของตัวเอง
เออ
ใช่
แม้ว่าอาหารไทยสมัยก่อนเป็นอาหารที่แบบเรียกน้ำลายมากเลยอะ
รสจัดปี๊ดปี๊ดอย่างนี้เลยไหม
อ่ะ
หนูจะวิ่งไปชิมมันนะ
อันนี้ล่ะอันนี้กุ้งอะไร
อันนี้ครับผัดแม่สายบัวล็อกเกอร์ครับ
โอ้ยตาย
อ๋อ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เลยไม่กล้ากินเลยกลัว
อ่ะชิมเลยค่ะ
ชอบสายบัว
แล้วถัดไปก็จะเป็น
อันนี้เป็น signature ของทางร้านครับแกงคั่วใบลากุ้งครับ
แกงคั่วใบลาใบลาเป็นไงวะ
ใบลาคนภาคกลางจะเรียกใบยี่หร่า
โอ้ยี่ลาเออเออเออ
ใช่ คนใต้เขาเรียกใบลาใบลา
ยี่หร่าเวลาใส่แกงก็จะหอมนะมันจะหอมฉุนแล้วมันจะอร่อยมาก
ใช่จะมี
ใครอยากจองสามารถที่จะ search ติดต่อได้ช่องทางอะไรยังไงรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ครับเต็มที่คุณปอพูดเลยครับผมเผ็ด
ฝากครับเพจจางวางอิ่มเดอะไวท์พาโกด้าครับเบอร์โทรร้านนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง ห้า เก้า สอง สี่ สองครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ สาม เก้า ศูนย์ครับ
เริ่มต้นทำไมถึงสนใจคือต้องเป็นร้านอาหารไทย
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะเป็นคนที่หลงรักอาหารไทยแล้วก็รู้สึกว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราเนี่ย สุดยอดพอหลงรักอาหารไทยเนี่ยก็เริ่มสืบค้น
อ่า
ว่าอาหารไทยเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นอาหารไทยโบราณเป็นอาหารไทยพื้นบ้าน
เอามาเมนูนี้ค่ะ
น้ำพริกไข่เค็มค่ะ
ส่วนอันนี้คือ
หมูสโลงค่ะ
หมูสโรงอันโด่งดัง
หมูสลงโด่งดัง
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องมี
ทำกรอบมากแล้วก็ กินหมูหอมขึ้นมามีรากผักชีอยู่ข้างใน
ไส้หมูอร่อยมาก
ก็จะมีเครื่องสามเกลอของของโบราณเรานะคะ
อืม อืม
ครับผมส่วนอันนี้คือ
ต้มจิ๋วค่ะ
อืม
มันมันทำไมถึงต้มจิ๋วอะฮะ
ต้มจิ๋วนะคะก็คือเป็นต้มโบราณที่มีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าต้มจิ๋วจะเหมือนต้มยำแต่ไม่ใส่เครื่องต้มยำใส่ใบกะเพรากับใบโหระพา
อืม
แล้วก็ให้พลังงานโดยการที่ใส่มันเทศแล้วสาเหตุที่เรียกว่าต้มจิ๋วเพราะว่าทุกอย่างจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้คนที่ป่วยเนี่ย
เล็กๆคนป่วยกินได้ง่ายๆ
ช่วยบอกสักนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอีกทีหนึ่งค่ะ
ร้านกะทิบ้านหารไทยและขนมนะคะตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะคะตรงข้ามสน.ตลิ่งชัน
เอาย้ำเบอร์กันอีกครั้งค่ะ
ครับผม
ค่ะเบอร์โทรที่ร้านนะคะศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สอง เก้าค่ะ
พี่สงสัยนิดหนึ่งหนูเนี่ยเป็นคนที่ดูจะเป็นรุ่นใหม่เนาะแต่ทำไมมาสนใจอาหารไทยขนาดนี้คะ
แล้วเป็นไทยแบบไทยเลย
ไทยลึกๆอ่ะ
ไทย
อ่ะ
จริงๆป๊อปอ่ะจะเป็นไทยแบบถ้าสมมุติว่ามันมีอาหารไทยชาววังใช่ไหมฮะป๊อปก็จะเป็นแบบเหมือนไทยชาวบ้าน
เออไทยชาวบ้าน
อ่าใช่ประมาณนั้นเพราะว่าด้วยความที่ป๊อปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนเราคุณย่าคุณยายก็เป็นคนต่างจังหวัดกันหมดทีนี้เราจะได้เราจะได้เหมือนกับกินอาหารดีๆรสจัดๆกินข้าวเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมาตลอดก็เลยคิดว่าอยากจะเอาพวกอาหารบ้านๆของเราหรือว่ารสชาติที่ป๊อปเคยกินตั้งแต่เด็กหรือว่าที่ป๊อปไปกินตามจังหวัดนู้นจังหวัดเนี้ยมา represent ในกรุงเทพ
แนะนำหน่อยสิเมนูที่พี่อ่านกินไปครึ่งถ้วยแล้วนี่
ค่ะ
อร่อยอร่อย
คืออะไรเนี่ย
ค่ะจะเรียกว่ารวนพะโล้ไข่เค็มอันนี้คือเป็นสูตรมาจากเชฟมิชลินนะคะชื่อดังมันมีคอนเซปต์อยู่ที่ว่าป๊อปจะต้องค่อยๆรวนหมูคือเคี่ยวน้ำตาลก่อนแล้วก็เอาหมูไปรวนค่อยๆเติมน้ำจนมันงวดใช่ไหมฮะแล้วป๊อปก็ต้องเติมน้ำอีกทำแบบนี้จนหมูมันนุ่มอะค่ะแล้วก็ทำเป็นซอสไข่เค็มขึ้นมาแล้วก็เทลงไปมันถึงจะออกคลักๆนิดนึงใช่ไหมฮะ
มาก
อันนี้
อืม
มันค่อนข้างข้นๆมัน
ประมาณกี่ชั่วโมงได้คะรวนหมู
นานค่ะนานเป็นชั่วโมงค่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติกับพี่อั๋น
ๆยังไม่ไปจานอื่นเลยอ่ะเป็นอันว่าถ้าเข้าไปสั่งเถอะ
อืมอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับจานพื้นฐานอ่ะอืม
มันเป็น comfort food
comfort food อร่อยมาก
แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยที่พี่หันไปเห็นยายกระติบเขากำลังกินอยู่เนี่ยคือมันคืออะไรคะเนี่ย
ไก่กอและค่ะหรือว่าจะเรียกคอและก็ได้ค่ะเป็นเหมือนกับเขาจะดังในทางด้านปัตตานีบ้านเราค่ะก็คือจะเป็นเหมือนไก่ที่เคลือบกับเครื่องแกงซอสเครื่องแกงแดงค่ะ
อ๋อ
แล้วต้องกินกับน้ำจิ้มมันหรือไม่เลยตัวมันจบเลย
ใช่ค่ะจะมีอาจาดตรงนั้นไว้ตัดเลี่ยน
อ๋อ
อืม
คล้ายๆหมูสเต๊ะ
ฝากร้านหน่อยนะคะว่าอยู่ตรงไหนติดต่อยังไงอะไรยังไง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะร้านนิวาสคาเฟ่แอนด์บิสโตรค่ะก็ร้านป๊อปจะตั้งอยู่บนถนนนาคนิวาสยี่สิบสี่ค่ะตรงหน้าปากซอยเลยแล้วก็สามารถติดต่อได้ค่ะที่เบอร์ศูนย์ เก้า หกค่ะแปด หก แปด แปด เก้า ห้า หนึ่งค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์